ทุกคนอาจจะเคยถูกสอนมาแค่สยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในฝ่ายสัมพันธมิตรตอนใกล้จบสงครามแล้วก็ได้รับชัยชนะพอดีใช่ไหมครับ ความจริงแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลและบทบาทของสยามในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันครับ ซึ่งมันมีมากกว่าที่เราเคยเรียนกันมาแบบผ่านๆและสิ่งที่สยามได้รับประโยชน์จากการร่วมสงครามด้วยครับ เมื่อครั้งเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นมาสยามหรือประเทศไทยในอดีตประกาศวางตัวเป็นกลางในสงครามโลกมาโดยตลอดแต่ในขณะนั้นนะครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้นโยบายการต่างประเทศของสยามเปลี่ยนไปมาจากเงื่อนไขที่ว่าสยามในขณะนั้นนะฮะอยู่ในยุคอาณานิคม สยามอยู่ในสถานะที่แม้จะไม่ตกเป็นอาณานิคม แต่ก็อยู่ในสถานะที่เรียกว่าค้าขายกับต่างชาติอย่างไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นัก เพราะสนธิสัญญาต้านความสัมพันธ์ทางการทูตและการค้าต่างๆกับต่างชาติ มักจะมีเงื่อนไขสิทธิสภาพนอกอาณาเขตอยู่ นั่นคือชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายจะไม่ถูกสยามจับกุมดำเนินคดีและการค้ากับต่างชาตินะครับ สยามก็ถือว่าเสียเปรียบ เพราะถูกจำกัดการเก็บภาษี สังคมไทยในขณะนั้นเองนะครับ แม้จะดำรงความเป็นกลาง แต่ก็มีข้อสังเกตว่าชาวสยามนั้นไม่ได้ชื่นชอบฝั่งอังกฤษและฝรั่งเศส เพราะบาดแผลในใจนะครับยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตการณ์ปากน้ำรศหนึ่งร้อยสิบสอง ที่สยามกับจักรวรรดิฝรั่งเศสเกิดความขัดแย้งกัน และลุกลามบานปลายจนฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาที่ปากน้ำเจ้าพระยา แต่ก็มีการปะทะกันเพราะฝั่งสยามเองก็ยิงปืนใหญ่ใส่เรือรบฝรั่งเศสเสียหาย เรื่องจึงจบลงที่สยามยอมลงนามสนธิสัญญาทำให้สยามเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และเสียอำนาจในการปกครองคนในบังคับชาวอินโดจีนให้กับฝรั่งเศสในปี หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับ นับว่าเป็นเวลาเพียง ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้นที่ความเจ็บแค้นนี้อาจจะยังอยู่ในใจคนสยาม ต่างกับฝั่งเยอรมนีนะครับที่สำหรับชาวสยามนั้นมีความชมชอบอยู่ไม่น้อย ไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อน แถมมีความใกล้ชิดกันถึงขนาดว่ามีชาวเยอรมันเข้ามาทำงานเป็นข้าราชการไม่น้อยเลย แถมพื้นที่สงครามก็อยู่ห่างไกลกับสยามจนรู้สึกไม่อยากเสียงบประมาณส่งทหารไปร่วมรบด้วย แต่ปัจจัยหลักๆที่ทำให้สยามเข้าร่วมสงครามโลกในฝั่งสัมพันธมิตรนั้น หนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระมหากษัตริย์สยามในตอนนั้นมีความใกล้ชิดกับฝั่งสัมพันธมิตร เพราะท่านเองทรงเข้าเรียนในวิชาทหารในโรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์สต์และทรงเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆเพิ่มเติม ทั้งวิชาปืนเล็ก วิชาทหารปืนใหญ่ภูเขา แล้วก็ได้ส่งเข้าประจำการในกองพันที่หนึ่ง กรมทหารราบเบาเดอรัม เรียกว่ามีความผูกพันกับอังกฤษอยู่มาก เพราะท่านทรงเคยใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษมานาน และรัชกาลที่หกเองก็เคยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่ครอบครัวของนายทหารในกรมทหารเบาเดอรัม ที่เสียชีวิตในระหว่างสงครามโลก ปัจจัยอีกอันหนึ่งนะครับที่ฝั่งสัมพันธมิตรเองก็เชื้อเชิญสยามเข้าเป็นพันธมิตรไม่ว่าสยามจะเข้าร่วมสงครามหรือไม่ก็ตามเช่นฝั่งอังกฤษที่พยายามเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามนะครับในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับพระเจ้ายอร์ชที่ห้าแห่งประเทศอังกฤษถวายยศพลเอกพิเศษกองทัพบกของอังกฤษแด่รัชกาลที่หกซึ่งพระมหากษัตริย์แห่งประเทศอังกฤษไม่เคยพระราชทานยศทหารให้แก่มหากษัตริย์ของประเทศใดมาก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นประมาณห้าวันครับรัชกาลที่หกเองก็พระราชทานยศพลเอกพิเศษแห่งกองทัพสยามแด่พระเจ้ายอร์ชที่ห้าแห่งประเทศอังกฤษเช่นกันและปัจจัยสุดท้ายครับรัชกาลที่หกทรงเอาสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์แห่งชาติเป็นที่ตั้งพระองค์ทรงแจ้งต่อคณะที่ปรึกษาส่วนพระองค์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ว่าสยามมีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญเสียมากกว่าหากยังดำรงความเป็นกลางและหากอยู่ฝ่ายผู้ชนะสงครามสยามจะมีโอกาสในการแก้ไขสนธิสัญญาอันไม่เป็นธรรมต่างๆกับนานาชาติและได้รับการยอมรับในเวทีโลก จนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองสี่หกศูนย์ หรือ คศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศสงครามระหว่างสยามกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการีหลังจากที่พระองค์ทรงใช้เวลากว่า สาม ปีในการโน้มน้าวให้ประชาชนและข้าราชการหลายคนที่เคยสนับสนุนมหาอำนาจกลางให้หันมาสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตร แต่ว่าเสนาธิการสยามในเวลานั้นนะฮะตระหนักดีครับว่าศักยภาพของกองทัพสยามในตอนนั้นไม่สามารถให้การสนับสนุนทางการทหารใดๆแก่ชาติพันธมิตรได้โดยตรงจึงสนับสนุนด้วยการไล่ข้าราชการชาวเยอรมันและออสเตรียฮังการีออกจากราชการยึดเรือสินค้าของเยอรมันที่จอดเทียบท่าอยู่ที่สยามรวมถึงตัดความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับชาติศัตรูพร้อมทำหนังสือสอบถามไปยังชาติพันธมิตรว่าต้องการให้รัฐบาลสยามช่วยสิ่งใดบ้างหนึ่งในข้อเรียกร้องนะครับนอกจากยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วนะฮะฝ่ายฝรั่งเศสต้องการให้สยามจัดส่งหน่วยพยาบาลคนขับรถยนต์และนักบินไปช่วยเหลือฝ่ายสัมพันธมิตรทางสยามจึงได้ประกาศรับสมัครกองทหารอาสาเพื่อไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในขั้นต้นนะฮะได้คัดเลือกทหารเพื่อไปร่วมรบและจัดตั้งกองทหารอาสาประมาณ หนึ่งพัน นายแบ่งเป็นสามกองครับก็คือกองทหารบกรถยนต์กองบินทหารบกและกองพยาบาลทหารบก นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ธงชาติไทยของเราทุกวันนี้นะฮะใช้ธงไตรรงค์สามสีครับเพราะในปีนั้นนะฮะธงชาติสยามมีลักษณะเป็นสีแดงสลับสีขาวห้าริ้วแต่เมื่อจะเข้าร่วมสงครามกับฝั่งสัมพันธมิตรนะครับซึ่งธงชาติส่วนใหญ่มีสามสีสีแดงขาวและสีน้ำเงินจึงทำให้รัชกาลที่หกนะฮะทรงออกแบบธงชาติขึ้นมาเป็นธงไตรรงค์และประกาศใช้เป็นธงชาติในปี สองสี่หกศูนย์ หรือคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ในพรบธงฉบับแก้ไขปีพศสองสี่หกศูนย์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับมีข้อความเขียนไว้เลยนะครับว่ารัชกาลที่หกทรงมีพระราชดำริว่า ธงริ้วขาวแดงนั้นยังไม่เป็นสง่างามพอสำหรับประเทศสมควรจะเพิ่มสีน้ำเงินแก่เข้าไปอีกสีหนึ่งเพื่อให้เป็นสามสีตามลักษณะธงชาติของประเทศที่เป็นสัมพันธมิตรกับกรุงสยามได้ใช้อยู่โดยมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมายปรากฏว่าประเทศสยามได้เข้าร่วมสุขทุกข์และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับสัมพันธมิตรหมู่ใหญ่ ทีนี้เมื่อกองทหารอาสาไปถึงฝรั่งเศสนะครับนักบินของสยามก็ต้องเข้ารับการฝึกของกองทัพฝรั่งเศสก่อน ส่วนกองทหารบกรถยนต์นะฮะของสยามที่ผ่านการฝึกหัดจนได้เข้าร่วมสมรภูมิเนี่ยแนวรบด้านตะวันตก แล้วก็ปฏิบัติภารกิจลำเลียงพลลำเลียงสัมภาระและเสบียงเข้าสู่แนวหน้าหลายครั้งนะครับ รัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบเหรียญกล้าหาญชื่อครัวเดอแกร์ประดับที่ยอดธงชัยเฉลิมพลเป็นเกียรติยศแก่กองทหารบกรถยนต์และกองทัพไทย และกองพยาบาลทหารบกก็ได้ร่วมเรียนรู้การรักษาพยาบาลภาคสนาม เรียนรู้ระเบียบปฏิบัติกับกองทัพฝรั่งเศส แม้ในส่วนของกองบินทหารบกนะครับจะยังฝึกหัดไม่จบ แต่สงครามสงบลงเสียก่อน นักบินทหารเหล่านั้นก็ได้กลับมาวางรากฐานให้กับกิจการการบินของไทย แล้วก็ทำให้เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหลังจบสงครามนะครับ ส่วนเมื่อสงครามจบลงนะครับ กองทหารอาสาของสยามก็ได้นำธงชัยเฉลิมพลไปเดินสวนสนามในกรุงปารีสด้วย ในการเดินขบวนฉลองชัยชนะ ซึ่งมีการเดินขบวนฉลองชัยชนะเนี่ยทั้งในฝรั่งเศส เบลเยียม และอังกฤษ สงครามจบลงด้วยการลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งมุ่งเน้นการลงโทษเยอรมนี ซึ่งจะเป็นหนึ่งในชนวนสงครามโลกครั้งที่สองในเวลาถัดมาครับ หลังจบสงครามนะครับ สยามได้รับการยอมรับจากนานาชาติ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวประเทศสยามแก่นานาประเทศทั่วโลก และสยามก็ได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆ จากชาติพันธมิตร และแน่นอนครับว่ามีการแก้ไขสนธิสัญญาอันไม่เป็นธรรมต่างๆ หลังจบสงครามโลก โดยชาติแรกที่ทำก็คือสหรัฐอเมริกาครับ ก่อนที่ประเทศอื่นๆจะทำตาม สยามได้รับสถานะสมาชิกผู้ก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติด้วยนะครับ เพราะถือเป็นหนึ่งในชาติผู้ชนะสงคราม และทหารอาสาที่เสียชีวิต ขณะที่อยู่ในสงครามทั้งหมด สิบเก้า นาย ก็ได้มีการนำอัฐิกลับมาบรรจุลงในอนุสาวรีย์ทหารอาสาบริเวณสนามหลวงด้วยครับ ใครเคยเห็นกันบ้างไหมฮะ และสุดท้ายนะครับ นอกจากอนุสาวรีย์ทหารอาสาแล้ว ทุกวันนี้เรายังสามารถที่จะเห็นอนุสรณ์จากการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้นะครับ อยู่ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในกรุงเทพนี่เอง นั่นก็คือวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับ วงเวียนแห่งแรกของประเทศไทย โดยชื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมแน่นอนครับ คือวันที่สยามประกาศสงครามกับฝั่งมหาอำนาจกลาง โดยรัชกาลที่ หก ทรงพระราชทานชื่อวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมให้เอง และเป็นที่บรรจบของถนนสามสาย ซึ่งต่อมารัชกาลที่ เจ็ด ก็ทรงพระราชทานชื่อถนนทั้งสามสายนี้ว่าไมตรีจิต มิตรพันธ์ สันติภาพ แปลว่าไมตรีจิตที่มีต่อฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้เกิดสันติภาพนั่นเองครับ เห็นไหมครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้เลยครับ วันนี้รายการ A DEED หมดเวลาลงแล้ว ส่วนเทปต่อไปเราจะคุยกันเรื่องอะไร ไว้ติดตามกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ